โอเค สวัสดีครับ พบกับ Darkwerewolf Channel อันนี้อย่างที่เราเคยบอกไปว่า เดี๋ยวผมจะเอา Talesrunner Talesrunner ไปลองทำบน ดี เอ็กซ์ สิบสอง ดี เอ็กซ์ อาร์ เปิด Ray Tracing เออ ซึ่งตามที่นัดไว้เนี่ย ผมทำ demo scene เสร็จแล้ว เดี๋ยวมันมีอีกเรื่อยๆอ่ะ ผมมีอีกหลายฉากให้เล่น เอาตัวละคร Talesrunner เนี่ยไปใส่ แล้วก็รันด้วย Ray Tracing หรือเรียก อาร์ ที เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ อาร์ แล้วแต่จะเรียกเลย แต่ผมเรียกว่า Ray Tracing แล้วกัน ง่ายดี อันนี้ผมใช้ Unreal Engine ทำ อืม ซึ่ง ไอเนี่ย ตัวผมเนี่ย ผมทำแค่เอาโมเดลมาตั้งนะ โมเดลจากตัวเกม Talesrunner ผมขี้เกียจทำแอนิเมชัน ขี้เกียจใส่กระดูก ดังนั้นไม่ต้องมาบอกว่า เฮ้ย มันขยับไม่ได้ มันยืนกลางแขน อันนี้ผมบอกไปล่วงหน้าเลยว่า ไม่ทำ ขี้เกียจครับ แค่นั้น แต่สิ่งที่ผมอยากให้เห็นคืออะไร ถ้า Talesrunner มารันด้วย Engine แบบเนี้ย เออ มันน่าดูไหมล่ะ มันสวยไหม ถ้า Talesrunner แม่งทำอย่างนี้จริงๆเนี่ย เออ มันจะเป็นยังไง มันก็น่าใช้นะ เออ เกมมันสวยดี ถูกปะ อืม เพลงก็ตัดอีก ตั้งใหม่อะ ให้มันเล่นวนอยู่สามเพลงเนี้ย เออ โอเค ถ้าอย่างนั้น ปะเราดูซีนแรกกันก่อน อันนี้เป็น demo scene เนาะ เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ ซึ่งผมก็เอาให้วางดูก่อน ซึ่งเดี๋ยวมันมีหลังจากเนี้ย เดี๋ยวมันมีอีกหลายๆฉาก แล้วผมก็จะเอาตัวละครเนี่ย อื่นๆมาใส่ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าว่างผมจะลองเปิดให้โหวตและ request ตัวละครที่อยากจะเห็นถ้า render บน Ray Tracing จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเปิดให้โหวต ซึ่งตอนนี้ผมทำสองตัวที่ผมชอบก่อนคือมิโฮะกับชิโฮะอ่า ชุดมันอาจจะไม่เหมือนใน Tales มากนะ เพราะผมอาจจะปรับอะไรนิดๆหน่อยๆ ซึ่งนั่นความพอใจของผมนะ อันนี้โทษกันไม่ได้ว่าถ้ามันไม่ตรง อืม อ่ะ ไปลุยกันดีกว่า อย่างน้อยดู demo scene กันหน่อยนะครับ ไป อ่ะ อันนี้จ้าเอชิโฮะก่อนเลย อืม นะครับ วางไว้ตรงนั้นแหละ เนาะ เนี่ยครับ อันนี้คือ render ด้วย Ray Tracing ระบบแสง ท้องฟ้า เงา เรียกว่าโอเค มิติ สี หาง อื่นๆ ไอ้ข้างล่างห้ามดูเว้ย เออ เวอร์ชันนี้ผมบอกก่อนนะครับ ไม่มีให้โหลดในอินเทอร์เน็ตทั้งสิ้นนะครับ แล้วผมก็ขอไม่อัพให้ด้วย เพราะว่าเก็บ เนื่องจากว่า อืม ไม่รู้มันถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ผมไม่ได้สนเรื่องลิขสิทธิ์ ผมสนใจทำให้ดูเฉยๆ เพราะเกมจริงก็คงไม่เอา engine นี้มารันหรอกผมว่า เขาก็มีของเขาเองแหละ แต่ของผมก็ ก็อยากรู้อะว่าถ้ารันด้วย Ray Tracing เป็นไง แสงเงาสี การตกสะท้อนนะครับ อืม นี่เลย detail ต่างๆ นิ้วนะครับทำมาได้ดีแค่ไหน ก็ถือว่าโมเดลเดิมของเกมก็ทำมาโอเคนะ ถือว่าสวยเลยแหละ ก็ถือว่าน่ารักดีทั้งสองตัวนะครับ กระโปรงอื่นๆ อันนี้ อันนี้ผมก็ทำเป็นพื้นไม้แล้วกันดูง่ายๆดี คล้ายๆพื้นโมเดล ส่วนตัวนี้ ก็นะ เดี๋ยวต่อไปมันมีอีกหลายแท่นใช่ไหมนั่นแหละ เดี๋ยวผมหาตัวอื่นมาวาง เดี๋ยวจริงๆไอ้ห้องนี้มันขยายได้อีกนะ แต่เดี๋ยวผมจะขยายให้มันมากกว่านี้ อันนี้มันสุดแค่นี้แหละ แต่มันใหญ่ได้เรื่อยๆ อันนี้อย่าไปซีเรียส อืม อันนี้ผมตั้งไว้เฉยๆ เวลาเข้าฉากมามันจะได้จ้าเอ๋เล่นนะครับ อืม โอเค ถามว่าเกมนี้กินสเปคไหม หรือตัวรันเนี่ยกินสเปคไหม ผมบอกว่ามันคือเกมใช้ Unreal Engine มันเทียบเท่ากับเกม กินสเปคไหมสำหรับฉากนี้ ฉากนี้การ์ดจอผมเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ซึ่ง เนี่ย โหลดเต็ม โหลด ซี พี ยู ผมโหลดการ์ดจอผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้ ร้อย เฟรม นะครับ อ่า ก็ถือว่าถ้าในกรณีมันเป็นฉากเรียบๆแบบนี้นะ ไม่มีอะไรเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันก็กินอยู่พอสมควรนะ ซึ่งถามว่าตัวนี้การตั้งค่าคืออะไร ถ้าเทียบใครเคยเล่นพวก Fortnite หรือพวกเกม Epic เนี่ย มันจะมีการตั้งค่าสูงสุดของคำว่า Epic และมันมีอีกอันหนึ่งที่เกมส่วนมากมันไม่ใส่ลงไป ผมเรียกว่า Can Run It Talesrunner แล้วกัน แบบ Crysis เลย เลียนแบบ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย มันมีการตั้งค่าเรียกว่า Cinematic ซึ่ง Cinema เนี่ย ไอการตั้งค่า Cinema ผมเรียกงี้แล้วกัน มันจะทำให้ Polygon อื่นๆทำรายละเอียด Texture ขั้นสูงสุด Render เงา แสงอื่นๆขั้นสูงสุด นั่นหมายความว่าอะไร ถ้าเอาไปทำเกมจริงเนี่ยระเบิดแน่นอน ผมบอกเลย แต่อันนี้ผมไม่ได้สนว่ามันเล่นได้หรือไม่ได้ ผมสนว่าภาพสวยไม่สวยมากกว่า ดังนั้นผมตั้งค่าเกรดนี้แน่นอนนะครับ อืม ซึ่งถามว่าออกมาสวยไหม แม่งโคตรสวยเลย อืม อาร์ ที เอ็กซ์ ทำได้ เก้าสิบ เฟรม ขนาด Object มันมีกี่ตัวเนี่ย Object ของพวกกล่องนิดๆหน่อยๆ ก็ถือว่า render ไม่เยอะ Object สีแสงของตัวชิโฮกับมิโฮรวมกัน ห้า ตัวก็ ก็เรียกว่ามันทำให้รันได้หืดอยู่เหมือนกันนะ ผมบอกเลย อ่ะ อันนี้ก็เป็น demo นะครับ ซึ่งฉากเนี้ยเดี๋ยวต่อไปผมก็อาจจะถ่ายคลิปนี้อีก เพราะทำไม เดี๋ยวเรายังมีเพื่อนๆให้อีกนะ เออ อาจจะเป็นแบบตัวเดียวกัน เปลี่ยนชุด หรือตัวอื่นๆก็ได้ ส่วนยอนโอ เดี๋ยวผมว่างๆผมค่อยเอามาประกอบ ตอนนี้เวลาไม่ค่อยมี ผมเอาเท่าที่ผมหาได้ก่อน จริงๆโมเดลชิโฮกับมิโฮผมแงะไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้เอามาแบบอะไรอ่ะ คือผมทำไว้นานแล้ว แต่ว่ายังพูดว่าไงดีวะ คือทำแล้วก็คือเอามาสอนไงแต่ตัวอื่นผมต้องไปนั่งทำมาใหม่ มันก็เสียเวลาประกอบอยู่พอสมควร อ่ะ ดังนั้นก็มีแค่นี้ให้ดูก่อนเนาะ อืม โอเค ส่วนใครก็ถ้าถูกใจถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับ กระดิ่งอยากกดไม่กดเรื่องของคุณเลย ผมไม่บังคับ เดี๋ยวหาว่าโพสต์แล้วผมรำคาญอีกไม่รู้ไม่ชี้ แล้วแต่ แต่ถ้าชอบช่องก็กดไป นั่นแหละนะครับ อืม เดี๋ยวมีอีกเรื่อยๆ มีอีกยาวๆหลายส่วน เพราะผมจะค่อยๆประกอบไปเรื่อยๆนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เป็น demo scene เดี๋ยวมีฉากต่อไป อ่า ผมใบ้ให้ก็ได้ มิโฮะกับชิโฮะเนี่ย มาจากอะไร เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะหาฉากอย่างนั้นน่ะ จากสองตัวละครนี้ตั้งต้นมา เอามาให้ นะครับ อืม โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็มีแค่นี้ก่อนละกันเนาะ อันนี้เป็นความคมชัด Full เอช ดี นะครับ ตั้งค่าสูงสุด สูงสุดวงเล็บว่าไม่มีในเกมไหนให้ตั้ง ต้องตั้งที่ Engine แล้วก็สร้างขึ้นมาเท่านั้นนะครับ ผมเรียกกราฟิกนี้ว่า Can Run It นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันเนาะ มันก็ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ ให้ดูเล่นอีกสักหน่อยแล้วกัน อืม เนาะ อันนี้ อันนี้ผมเอาไฟส่องหน้ามันไว้ อ่ะ นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันเนาะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป มีให้เซอร์ไพรส์มากกว่านี้แน่นอน วันนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะครับ อืม นะครับ สวัสดีครับผม